สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ กับหอยหอยหอย โอ้ย นึกอยากกินหอย ผักกระถินกับมีกระติ๊ดเดียว มันบ่แม่นหนามันเนาะ แต่ว่าก็แห้งดียังมีได้อยู่ แห้งพอได้อันกินกับแกล้มอยู่ว่าสิว่า มาเด้อจ้ามาเด้อ กับเมียกับนั้นซิดนี่เด้อค่ะ เอ้ย มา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  อืม อืม ก็บ่แซ่บ <laughs> อยากกินหอย บ้านเฮาแซ่บ เวลามันถือกระถินน่ะมันแซ่บ หอยที่เพิ่นเลี้ยงไว้ สุภเลิก สุภเลิก กำนัน กำนัน มาเอา สองตัวแล้ว เอิ้นให้กำนันมาร้อง
Oh, what you doing?
ร้องร้อง
What you doing there?
อู้
Oh. Mm.
แซ่บปะเฒ่า มื้อแลงเอาให้ข่อยจักบาทนี่เด้อ มื้อแลงสีกันบ่เด้อ เดี๋ยวเว้าทะลึ่งละอ่ะ พาเราเว้าคำนี้คำทะลึ่งคือคำนี้ล่ะ นอกนั้นก็บ่ได้สอนหยัง ข่อยมาเหลียใจในผักกระถินนี่ไหม หน่อน้อยน้อย มันหนาว วันหมอ หอยไทยน่ะรสชาติดีกว่า เว้ากันตรงๆเลย กลับไปเมืองไทยต้องจัด กลับไปไทยต้องจัดแล้ว หอยที่เพิ่นเลี้ยงไว้น่ะ เวลามันถือกฐินน่ะ มันหวานแซ่บ หอยฝรั่ง เต็ม 10 ข้อยให้ 4 หอยไทย เต็ม 10 ข้อยให้ 8 อีหลีแซ่บ จังว่าฝรั่งมันไปแต่เมืองไทยแต่มันแซ่บหอยไทยอ่ะ ตามนั่น หวานหอม หอยฝรั่งมันก็ซ้ำได้หอยฝรั่งนั่นล่ะ เค็มๆบูดๆเบี้ยวๆ กินแก้ครับ เค็ม กินค่อยได้แก้ขัดอ่ะ ทนกินไป จะมันบ่แซ่บ ลาไปกับคลิปนี้แล้วจ้า บ๊ายบาย เผ็ด